เล่าไปเมื่อให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ครับ
มี
เป็นยังไงคะคุณสุกัญญาเป็นเป็นคนเลี้ยงรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเออสุนัขพันธุ์นี้มันก็ดีนะ <chuckles>
<laughs> คือพอมีเรื่องอย่างนี้รู้สึกดีเลย่ใช่ไหมคะ
ใช ค่ะว่าแบบอย่างน้อยก็คือเฝ้าบ้านได้แน่นอนละ
ค่ะแล้วคุณสุกัญญานี่เลี้ยงไว้กี่ตัว
เลี้ยงไว้สองตัวเป็นบางแก้วหนึ่งตัวแล้วก็ลาบราดอร์หนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เอาบางแก้วมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางแก้วมาด้วยตัวหนึ่งประเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยนะคะแปลว่ามันมีความสามารถในการเรียนรู้
ค่ะ
ไม่น้อยเลยทีเดียวเดี๋ยว
จริงๆไม่แปลกใจ เพราะว่าบางแก้วเนี่ยจริงๆเขาเขาดูแลพื้นที่
ค่ะ
ถ้าเขาโตแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะหวงอาณาเขต
อ๋อ
ซึ่ง มันเหมาะที่เราจะเอาไปเลี้ยงในบ้าน ช่วยเฝ้าบ้านได้
ค่ะ
แล้วบางท่านที่ฝึกดีๆนะครับไม่ทานอาหารคนอื่น
ค่ะอืม
ถ้าคนโยนอาหารมาไม่ทานฝึกได้
อ๋อ
บางแก้วนี้ค่อนข้างมีเซนส์ในการรับรู้ที่ดี
ค่ะ
เขาฉลาดมากฉลาดจนได้ชื่อว่าฉลาดแกมโกง
ค่ะ
เจ้าเล่ห์เจ้า
เจ้าเล่ห์
เจ้า
เล่ห์
สุนัขไทยสุนัข
เล่ห์ฉลาดแกม
ค่ะเจ้าเล่ห์
ไทยเรา
โกงคือในมุมมองของครูฝึก
ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าให้คนได้เข้าใจว่าสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สัตว์เลี้ยงที่ถึงเวลาก็ให้อาหารแล้วก็จบกันนะครับจริงๆผมว่าเขามีอะไรที่จะตอบสนองตอบทดแทนคุณเราได้เยอะแยะทีเดียวถ้าเรารู้จักเลี้ยงรู้จักให้ความรักให้การเอาใจใส่ที่ดีกับเขานะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เหตุในในข่าววันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นโชคดีของคนร้ายทีเดียวฮะที่เข้าไปแล้วแจ็คพอตเลย
ยังไงคะ
<laughs> ไปเจอพอดีเพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นลักษณะที่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้เลี้ยงสุนัขไว้
ค่ะ
บางครั้งอาจจะ จู่โจมเข้าไปถึงในบ้าน
อืม
แล้วถ้าถามว่าในบ้านบังเอิญ มีเด็กหรือ คนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นโชคดีทีเดียวที่ได้สุนัขพันธุ์บางแก้วตัวนี้ปกป้องสถานที่ไว้
ค่ะ คืออย่างเหตุที่เกิดขึ้นนี่นะคะเจ้าของบ้านก็อยู่แล้วก็เป็นช่วงกลางวันนี่ด้วยแต่ว่าเจ้าโค้กสุนัขพันธุ์บางแก้วตัวนี้ที่เลี้ยงไว้เนี่ยนะคะเฝ้าสนามหน้าบ้านอยู่
ค่ะ
ครับ
สมมติเราวิเคราะห์พฤติกรรมนี่แปลว่าถ้าเดินมาดีๆหรือว่ามาเข้าทางประตูอาจจะไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณไพโรจน์
อืม
ไม่ได้เหมือนกันครับ
ไม่ได้เหมือนกันเขาก็เห่าใช่
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะปีนรั้วเข้ามาหรือเข้าทางประตู
เดี๋ยวจะเข้ามาใช่
ก็หวงอาณาเขตทั้งสิ้น
คือถ้าเป็นคนนอก
ครับ
ใช่
แต่ร้ายยิ่งกว่าคือการปีนรั้วเข้ามา
ครับ
ค่ะคือแบบมันเหมือนเป็นการ
คือ
มัน
จู่โจม
ฮะ
ใช
ชัดเจน
พฤติกรรม่ชัดเจน
ชัดเจนว่าเป็นโจร
ใช
จะกัดได้เลย
่
ก็ได้
ไม่ต้องรอคำสั่ง
คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนร้ายที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าซึ่งตรงนี้ผิดธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะธรรมชาติของสุนัขพันธุ์บางแก้วเนี่ยอย่างที่
ค่ะ คุณไพโรจน์
คุณไพโรจน์ได้เรียนให้ทราบว่า เขาจะ ไม่รับคนแปลกหน้าแน่นอนแล้วก็เขามีหน้าที่เฝ้าสถานที่เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งเป็นเหมือนกับเปรียบเสมือนกับเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
มีมีลึกซึ้งกว่านี้นะครับ
ท่าน
มีเหตุอะไรคะ
เขาเขาเขาไม่ใช่เฝ้าสถานที่อย่างเดียวอย่างสมมติว่าเพื่อนเรามาเที่ยวบ้านเนี่ย พอเราอยู่ด้วยเราเอาไม่เอานี่เพื่อนกันนะเขาก็รับรู้ แต่พอเพื่อนลุกเขาลุกตามพอหยิบของนี่
อ๋อ
อาใช่ใช
คำรามใส่แล้ว
อ๋อ
่
ไม่ให้หยิบนะครับไม่ใช่ให้หยิบ
ยังไงก็หวงของ
เนี่ยถามคุณยาย
ค่ะ
อยู่ดี
เขาเลี้ยง
แล้วบางทีแบบว่าเหมือนเพื่อนแกล้งแบบเล่นกันตีกัน อย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าเราอะโดน
จะเข้าไปช่วย
ทำร้ายอืม
ทำร้ายก็เข้าไปช่วย
จะเข้าไปช่วย
เอ๊ ตกลงเลี้ยงดีหรือไม่ดี
คือแบบรักเจ้าของ
เขารักเจ้าของ
<laughs> คือรักเจ้าของ
ค่ะ
หวง
ค่ะ
ดี
ของหวง
หวงของ
ดีสำหรับการเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนเพื่ออารักขาเพื่อใช้งาน
พื้นที่ อ้อ
ในบ้าน
ค่ะ ก็อยู่ที่มุมว่าเราอยากจะเลี้ยง
แล้ว แล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าดุแบบดุแล้วก็ดุเลยนะออกนอกบ้านออกนอกพื้นที่เขาไม่ไม่
ทำไม
เขากลัว
ทำใครนะครับ
เหรอคะ
ไม่ทำใครนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เขตเขาเขาไม่ทำนะครับ
ไม่ได้ซ่าไปทั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
อ๋อ
สุนัขเกเรเป็นสุนัขที่รักพื้นที่หวงพื้นที่แต่ไม่ไปทำใครนอกพื้นที่
ค่ะค่ะ
ครับแต่ ถ้ากับสุนัขด้วยกันไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใคร
ไม่กลัว ให้หลายๆตัวก็ไม่กลัว
จะถิ่นใครก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัว
ต่อให้ไปตัวเดียวแล้วก็เจ้าถิ่นเขาอยู่เป็นฝูง
ครับ เยอะๆ ก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
เข้าไปเลยครับกลางวง
นี่คือสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้วนะคะ มีเหตุการณ์อื่นนอกจากเรื่องของเจ้าโค้กอย่างข่าวที่เราเอามาคุยกันไหมคะ ที่แสดงให้เห็นถึงวีรกรรมแบบนี้
เพราะว่าจับงูเก่งนะ
จับงูเก่ง
เพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดบางแก้วนี่อยู่ที่ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำซึ่งบางระกำน้ำท่วมทุกปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นท้องที่พื้นที่ปลูกปลูกข้าวฉะนั้นงูงูเยอะนะครับกบเขียดเยอะ
ค่ะ
เขาจับหมดนะนกก็จับ
อาใช่
อืม
ๆ ชอบจับนกกิ
นกเนี่ยเห็นนกมา
ฆ่าเลยอะ
เอออยู่ริมสนามเนี่ย
กินเลย
ก็
จับกิน
ย่อง
กัดให้มันตายอะ
อาค่ะค่ะ
ย่องย่องย่องเขาเล่นนะเขาจับเล่นแต่เขาไม่ฆ่าไม่ได้คือฆ่าเนี่ยเป็นเพราะเขาสนุกเขากัดเล่นแต่ถึงตาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับห้ามนะครับห้ามไปไว้ใกล้ๆเล้าเป็ดเล้าไก่
อ๋อ
กัดคอเล่นหมดเลยครับทั้งเล้ามีปัญญากัดเล่นเป็นร้อยนะ
ค่ะ
ถ้าปล่อยไปต้องระวังต้องสอนเขาดีๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเราสอนดีแล้วโอเคเขารู้ว่าเออได้หรือไม่ได้ทำได้หรือไม่ได้
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ต้องเหมือนกับเด็กฉลาดอะต้องกำราบให้อยู่ถ้าอยู่แล้วใช้งานโอเค
ค่ะ พี่บุญชัยมีอะไรเสริม
คือ สุนัขพันธุ์นี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเลี้ยงควรจะฝึกสอนตั้งแต่เล็กให้เขาเป็นสุนัขที่นิสัยดีคืออาการที่จะช่วยเหลือในด้านของการเฝ้าบ้านก็ดีการเตือนภัยในเรื่องของเออ
ค่ะ
มีคน
มีสัตว์ มีพิษร้ายเข้าเนี่ยเขาก็จะเตือนภัยได้อยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นสัญชาตญาณลึกๆของเขาแต่ในขณะเดียวกันช่วงที่เราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยควรจะฝึกสอนให้เขามีเอ่อ รู้จักการสื่อสารกับเราได้พอสมควรนะครับเขาก็จะเป็นสุนัขที่นิสัยดีแล้วก็เวลาที่มีเหตุอะไรก็ตามเราก็จะสามารถควบคุมเขาได้เบรกเขาได้อย่างเช่นเวลาที่เรามีแขกมาหรือเพื่อนมาอย่างเนี้ยเราก็จะบอกเขาว่าเราอนุญาตนะนี่เพื่อนเราเขาก็จะเข้าใจแต่ถ้าเราไม่ได้รับเออไม่ได้มีการฝึกสอน
ค่ะ อืม ไม่สื่อสารเขาเลย
ครับ
ก็ไม่ได้
เขาก็ไม่ไม่เข้าใจบางครั้งเนี่ยถ้าถามว่าเวลาที่มีคนแปลกหน้าเข้ามาถึงแม้เป็นเพื่อนเราแต่ว่าเราไม่เคยสอนสุนัขเนี่ย สุนัขเขาก็ไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรเขารู้แต่ว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าบ้านเพราะฉะนั้น
เนาะ
การหวงสถานที่ของเขาเขาก็จะ
ก็เป็นไปตามสัญชาตญาณ
จู่โจม ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นการเลี้ยงที่ถูกวิธีเนี่ยก็อยากให้มีการฝึกสอนนะฮะลองศึกษานิดเดียวจริงๆและการฝึกสอนสุนัขไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
จนเกินไป
เดี๋ยวเราขอเทคนิคเคล็ดลับในช่วงต่อไปนะ คุณสุกัญญาฟังแบบนี้แล้วเนี่ย คุณสุกัญญาก็เป็นผู้หญิงหวานอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ทำไมถึงเลือกเลี้ยงสุนัขดุ
อ่าเพราะว่าที่เลือกนี่คือตอนก่อนจะซื้อมานี่คือศึกษามาก่อนว่าเราอยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไรคราวนี้ประเด็นก็คือเราอยากได้สุนัขที่ว่าเฝ้าบ้านได้แล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าเหมือนผู้คนจะได้กลัวว่าอุ๊ยบ้านนี้เลี้ยงหมาบางแก้วจะได้แบบไม่กล้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือปลูกบ้านใหม่แล้วก็คือเพิ่งย้ายมาใหม่
อย่างพันธุ์บางแก้ว อืม <chuckles> ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ
ก็เลยเลือกสุนัขบางแก้ว
เลย
อ๋
แล้วเห็นบ้านเพื่อนเลี้ยงแล้ว
อืม
อ
มันดุดี
ล็อกสเปคเลย
เออ
<chuckles> จะ
ค่ะ
จริง
เลี้ยงทั้งทีขอดุๆเลยเฝ้าบ้าน
ใช่คือประเด็น
อ่าฮะ
อ่า
คือเราอยากได้ไว้เฝ้าบ้าน
จริง
ค่ะ
ก็เลยเลือกบางแก้ว
จริงๆอย่างนี้ถูกนะฮะหลายๆคนเนี่ยเออจะนึกอยากจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยบางทีไม่ได้ศึกษาก่อน
นะคะ ค่ะ
ไปเดินหาซื้อพอไปเจออุ้ยน่ารักดี
เอาที่น่ารัก
คืออย่างบางแก้วตัวเล็กๆเนี่ยน่า
ครับ
ตัวเล็กนี่น่ารัก
รัก
น่ารักครับ
มากแต่พอโตเนี่ยบางทีเราจะเห็นตามสี่แยกหรือตามถนนว่าโดนเอามาปล่อย
ครับ
เพราะว่าเมื่อมันโตแล้วเนี่ยนิสัย
อ๋อ
เจอก้าวร้าว
ความเป็นพันธุ์บางแก้วของมันเนี่ยคือมันดุ
เจ้าของเอาไม่อยู่แล้วก็ไปปล่อย
ใช่แล้วบางทีคนอื่นให้ข้าวก็ไม่ได้ต้องรอเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นานวันเข้าเลี้ยงไม่ได้ก็เอามาปล่อย
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณไพโรจน์พูดถึงว่าสายพันธุ์ของสุนัข
ครับ
บางแก้วเนี่ยมาจากบางระกำ
ใช่ครับ
พิษณุโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ยินว่ามันมีมาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะคะ
ครับประมาณนั้นครับของหลวงปู่มาศนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบางแก้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นสุนัขมาจากบนดอยหรือในป่าที่มาผสมสุนัขพื้นบ้าน
อ๋อ
ซึ่งสุนัขพื้นบ้านของไทยเราเดิมเป็นสุนัขสีแดงกับดำแล้วก็ปากจะมอมๆหน่อย แล้วรุ่นแรกๆที่บางแก้วออกมาก็จะปากเนี่ยจะมีมอมด้วย
ค่ะ
เนื่องจากเพิ่งมาผสมในหนึ่ง generation เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะปรับให้ได้
อืม
ทางเราเป็นชมรมเราก็มีหน้าที่มาจับให้เข้าเป็น มาตรฐานสายพันธุ์
อ๋อค่ะ
คือการคัดเลือกพันธุ์พ่อแม่พันธุ์เพื่อทำให้มันได้อยู่ในมาตรฐานที่เราวางไว้ เพราะในสมุดข่อยโบราณที่วัดบางแก้วเขามีเขียนว่าเอกลักษณ์ประจำของบางแก้วก็คือมีอกดอก
คืออะไรคะ
อกสีอกสีดอกก็คือสีขาว
ค่ะ
ขาดอก ขาจะมีดอกสี่ขา
ค่ะ อ๋อ
หางดอกปลายหางต้องขาว
ค่ะ
แล้วก็ปากคาบแก้ว
นี่คือจารึกไว้ในสมุดข่อยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ที่มีมาเป็นร้อยปีนี้นะคะ
ครับ ประมาณนั้นหลายสิบปีแต่ว่าเออการพัฒนาจริงๆเนี่ยยังต่ำเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเออที่ท่านางงามเนี่ยบ้านเป็นยกใต้ถุนหมดเลย
โอ้ อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นบ้านทรงไทยยกใต้ถุนเพราะเวลาหน้าน้ำมาก็ไม่กังวลแล้วสุนัขบางแก้วก็อยู่อยู่ข้างใต้ถุนก็คือเฝ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีก็วิ่งตามทุ่งถึงบอกว่าจับงูเก่งวิธีจับงูเนี่ยเคยเห็น
ยังไงคะมันทำยังไง
เขาเก่งมากเลย งูแผ่แม่เบี้ยไม่เข้านะครับเห่าซ้ายเห่าขวา
อืม
วิ่งเห่าวิ่งเห่าพองูเลื้อยคว้าคอเลย
ฮะ
สะบัดเลยขาดเลย
อ๋อ
ดีนะเราเรา
ทุกอย่าง
ค่ะเขาจะเห่าใช
ได้ทราบว่าอ๋อสัญชาตญาณมันเป็นอย่า
คางคก
่
งนี้
กบตัวเงินตัวทองเข้าบ้านไม่ได้เห่าไม่ยอม
อืม
ค่ะ
แล้วกัดไม่ได้ก็เอาขาเขี่ยเขี่ยเขี่ย แล้วไปเล่นอย่างเงี้ย
ต้องบอกเป็นความสามารถพิเศษของสายพันธุ์
ครับ
ใช่
นะคะเอ๊ะถ้าอย่างนี้ถ้าถ้า
แล้วก็